สวัสดีค่ะ หนูชื่อวรกรสุรสมุทร วันนี้เราจะอธิบายเรื่องเซลล์และสังเคราะห์แสง เซลล์คือหน่วยที่เล็กที่สุดในสิ่งมีชีวิต เซลล์สามารถแบ่งได้เป็นสองประเภท คือ สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว เช่น อะมีบา สาหร่ายสีเขียวออกแกนน้ำเงิน สิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ เช่น คน พืช และสัตว์ เซลล์พืชเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารได้ สามารถเปลี่ยนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และเปลี่ยนน้ำเป็นน้ำตาลได้ เซลล์พืชประกอบ ประกอบด้วยผนังเซลล์ ห่อหุ้มเนื้อเยื่อหุ้มเซลล์อีกชั้นหนึ่ง โดยมีนิวเคลียสควบคุมการทำงานของเซลล์ เซลล์สัตว์ไม่มีผนังเซลล์แต่มีเยื่อหุ้มเซลล์ เซลล์สัตว์ประกอบด้วยเซลล์หลายประเภทซึ่งทำหน้าที่แตกต่างกัน เช่น เซลล์ประสาททำหน้าที่ในหน่วยความจำ
อ่ะ
การสังเคราะห์แสงของพืช พืชเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารด้วยตนเองได้ ต้นไม้มีรากทำหน้าที่ดูดซึมสารอาหารและน้ำในดิน และน้ำและนำน้ำและสารอาหารขึ้นไปสู่ที่ใบ และใบพืชมีคลอโรฟิลล์ทำหน้าที่สังเคราะห์แสง คือการกระบวนการที่เปลี่ยนพลังงานเคมี โดยใช้แสงแดด น้ำ และคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อสร้างน้ำตาลไปหล่อเลี้ยงต้นไม้และปล่อยออกซิเจนให้กับสัตว์